สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี zinc L-carnitine และโสมสกัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 1 สิงหาคม 2566 อยู่กับคุณนพจรสดิฉันอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือคุณชวลาค่ะ
สวัสดีวันอาสาฬหบูชาวันพระใหญ่อีกหนึ่งวันนะครับ
วันนี้นะคะหลายคนตื่นแต่เช้าเลยไปทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย อย่างที่จังหวัดพะเยาอย่างบางจังหวัดเขาจะมีประเพณีมีธรรมเนียมท้องถิ่นของเขาอย่างที่จังหวัดพะเยาเนี่ยเขาเรียกว่าตาลขันข้าวเป็นประเพณีการตักบาตรของชาวเหนือนะคะประชาชนตื่นแต่เช้าไปทำบุญตัก
เห็นชัด1 17
แล้วตอนที่มาขโมยอ่ะผิดกฎจราจรด้วยนะครับขับย้อนสอนมาแล้วก็เอาไปเลยค่ะ4 ล้อแล้วก็ถอยหลบหนีเข้าซอยอนามัย 6 ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยเจ้าของร้านบอกว่าเดือดร้อนของซื้อของขายของทำมาหากิน
ส่วนเหตุการณ์นี้ยังตามจับกุมตัวไม่ได้แล้วหัวอกคนเป็นแม่ใจสลายเลยนะฮะลูกชายคนเดียว ถูกลากลงมาจากรถเก๋งแล้วกระทืบเท่านั้นไม่พอสลบอยู่ริมถนนแก๊งวัยรุ่นเอาปืนยิงเขาใส่ซ้ำจนกระทั่งไปตายที่โรงพยาบาลเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันเพราะเขาบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุรู้แล้วว่าเป็นแก๊งไหนแล้วเกิดขึ้นกลางกรุงพักแป๊บเดียวครับ
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year ชวนคุณช็อปแบบ non-stop ตื่นตาตื่นใจกับไอเทมแต่งบ้านแต่งสวนต้นไม้และสินค้าอื่นๆอีกมากมายพบกันวันที่ 4-13 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
การสูบบุหรี่ในบ้านมันอันตรายซึ่งคุณรู้ดีอยู่แล้ว และคุณก็พยายามแล้วที่จะไม่ทำร้ายใคร แต่พิษของบุหรี่ ไปได้ไกลกว่าที่เราคิด ดีที่สุดคือหยุดสูบ
ถ้าคุณมีเงิน100 ล้านจะใช้ให้หมดใน1วันจะเอาไปทำอะไร
เที่ยวเลยแล้วกันค่ะเดินทางไปไหนก็ได้ใช้ทุกอย่างได้ภายในวันเดียวกินเที่ยวอยู่เปย์
พี่บอกซื้อทองค่ะทั้ง100 ล้านเลย
แต่ถ้าเป็นหนูอ่ะหนูจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเปิด member หนูอยากให้เด็กคนนั้นมีอนาคตที่ดีในการขึ้นไปสั่นกระดิ่ง
เงินพี่เปลี่ยนใจละ
ไปกับหนู
ไปกับ ซื้อ member จ้ะ
เอาไปช่วยคนให้มากที่สุดและจริงๆจริงๆ
โมหน้าใหม่นะคะเพราะเขาบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้าแต่ว่าถ้าทำหน้าสวยชาตินี้ค่ะ
ก็ไปให้คนอื่นแหละเพราะว่ามันมีเวลาแค่วันเดียวโปรยไปเลยแล้วแต่ใครเก็บได้
ซื้อบิตคอยครับ ซื้อมันทั้งหมดเลยนะฮะ
รีบไปมูลนิธิของคุณเก๋ชลดาเลยค่ะ สัตว์เนี่ยมันจะได้มูลค่ากลับมาอีกเพราะว่าแบบมันรอดชีวิต
ซื้อที่ครับ
คอนโด แล้วก็อยากไปซื้อรถสปอร์ต
ถ้าพี่ขอตังค์ให้ไม่ให้พี่ไหม
ไม่ให้
สงครามเงิน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 21:45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen
ใครอยากเป็นผู้ประกาศข่าว พิธีกร นักแสดง ได้เวลาของคุณ โอกาสมาแล้ว
ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า 1 ล้านบาท และโอกาสทำงานจริงนะคะ รีบมาสมัครกันเยอะ ๆ นะคะ
The Real Next Gen Amarin Next Gen
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.amarintv.com พื้นที่นี้รอคุณอยู่
กลับมาอีกครั้งกับเตียงนอนรุ่นยอดฮิตพับเก็บได้ ถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านทั่วไทย แถมใช้งานได้หลากหลายรูปแบบจากมอนซ่า เตียงพับอเนกประสงค์ที่ทำให้คุณนอนหลับได้สนิท กับสัมผัสสุดนุ่มจากฟองน้ำเกรดพิเศษหนาถึง 3 ชั้น รองรับทุกสรีระ แถมเคลื่อนย้ายได้สะดวก ในราคาสุดพิเศษ
มอนซ่า เตียงอเนกประสงค์ 2 สี 2 สไตล์ ราคาปกติ 6,990 บาท แถมฟรีทันที หมอนหนานุ่ม 1 ใบ และผ้าคลุมกันฝุ่น 1 ชิ้น สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า RS Mall เราให้คุณจ่ายเพียง 3,990 บาท แต่ยังไม่พอโทรเข้ามาตอนนี้ เราให้คุณผ่อน 0% ได้นานถึง 3 เดือน กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ตกเฉลี่ยเพียงเดือนละ 1,330 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 02 000 4444 ช็อปทันที ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 31 ธันวาคม 2566
สนับสนุนโดยตัวร้อนเป็นไข้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากอ้วยอันโอสถ All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้แถวคลองสี่ลำลูกกาครับ คนเป็นแม่ยังหัวใจสลายและทำใจไม่ได้กับการที่ลูกชาย เรียนเสร็จสอบเสร็จขับรถไปส่งเพื่อน ตระเวนส่งเพื่อนขากลับเจอแก๊งวัยรุ่นดักหน้าดักหลัง แล้วปรากฏว่ากล้องวงจรปิดจับวินาทีที่แก๊งวัยรุ่น มันสังหารลูกของคุณแม่ได้ ลองดูภาพเนี่ยนะครับ รถเก๋งคันสีขาวนี้คือคนขับเนี่ยคือน้องโฟก จอดปั๊บแก๊งวัยรุ่นเดินมาเปิดประตูกระชากน้องโฟกออกมากับเพื่อนแล้วเดี๋ยวดูสิ่งที่มันทำคือเพื่อนวิ่งได้ก็วิ่งก่อนเลยเอาชีวิตรอดเพราะวัยรุ่นกลุ่มคนก่อเหตุมีทั้งไม้มีทั้งปืนกระทืบเขาจากบนรถแล้วดูฮะกระชากลงมาเตะจนกระทั่งน้องโฟกอายุ 19 สลบอยู่ท้ายรถเท่านั้นไม่พอก่อนที่มันจะแยกจากไปมันเอาปืนยิงเข้าใส่จนกระทั่งน้องโฟกนอนจมกองเลือด ส่วนเพื่อนอีก4คนของน้องโฟกเนี่ยวิ่งหนีตายแตกกระเจิงคือโทษเพื่อนของน้องโฟกไม่ได้นะฮะว่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนเพราะไอ้แก๊งคนก่อเหตุมันมีทั้งไม้ทั้งปืนคือเรื่องนี้คนเป็นแม่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผ่านมา3 เดือนตำรวจยังจับกุมตัวคนฆ่าลูกชายเขาไม่ได้ทั้งที่มีกล้องวงจรปิดจับภาพชัดแล้วก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าจุดเกิดเหตุคือบริเวณหมู่บ้านแถวคลองสี่ลำลูกกาคุณแม่มาลัยพันธุสาเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วไม่ได้ไปมีเรื่องไม่ได้รู้จักกับไอ้แก๊งคนก่อเหตุด้วยวัน